ไม่เคยพูดลองใช้วันนี้แหละเออต่อหน้าเพื่อนเลยลูกเออ
ต่อหน้าเพื่อนนี่แหละเพราะว่าแม่บอกว่า แม่เราบอกว่าส่วนใหญ่ตัวเราน้องอะไรนะลูก
ซันดีครับ
น้องซันเดย์ไม่ค่อยพูดเนาะใช่ไหมคุณแม่แต่น้องจะแสดงออกด้วยการกอดแม่ใช่ไหมครับแต่ทีนี้วันนี้เนาะอยู่กับเนี่ยทั้งเพื่อนทั้งน้องเนาะทั้งคุณครูด้วยเนี่ยต่อหน้าแม่เรานี่แหละ เราไม่เคยไม่เคยไม่ค่อยได้พูดเนาะเรามีแต่กอดวันนี้อยากจะให้ ลองพูดอะไรสิ่งดีๆสักคำหน่อยให้กับคุณแม่หน่อยอะไรก็ได้ที่หนูอยากจะพูดออกมาเชิญครับหันหน้าไปหาแม่เออเออ
รักแม่นะครับ
รักแม่เอากอดแม่หน่อยลูกอ่ะรักแม่กอดแม่เออ อ่ะขอ อ่ะให้คุณแม่พูดนิดนึงเนาะว่าความรู้สึกที่ลูกเคยกอดเราเนี่ยเวลาเขามาทีไรเนี่ยเขาก็จะกอดแต่แม่เนาะเรามีความรู้สึกยังไงนะคะว่าลูกเราเนี่ย น่าภูมิใจขนาดไหนเนาะเชิญค่ะ
ปกติก็จะไม่ค่อยได้พูดกับลูกเลยจ้ะถ้าลูกมากอดก็จะถามว่าอยากได้หยัง
แสดงว่าเวลาเราไปกอดเนี่ยเรามีวัตถุประสงค์อยากได้ของใช่หรือไม่
ไม่ครับ
อ๋อไม่แต่แม่เราเนี่ยจะคิดไปว่าเออลูกมากอดเนี่ยเหมือนแบบว่าลูกอยากจะได้อยากได้สิ่งของหรืออะไรแต่จริงๆแล้วเราแสดงความรักกับแม่ถูกไหมลูก
ครับ
อ่าเนาะอันนี้ก็ขอเสียงตบมือให้กับครอบครัวน้องด้วยนะเด็กยังไง
เป็นเด็กดีค่ะ
รักตามากไหมลูก
มากค่ะ
อ่ะ คุณตาล่ะคะ อยากให้หลานเป็นยังไงคะคุณตาขา อ่าฟังไว้นะลูกนะคุณตาบอกอยากให้หลานเป็นเด็กดี เรียนหนังสือเก่งๆอืมและมาดูแลตาใช่ไหมคะอ่ะขออนุญาตให้หนูกอดคุณตาหน่อยลูกเออเนาะอันนี้ก็คุณตาหลานรักกันเนาะโอเคค่ะขอบพระคุณมากค่ะตาในความรู้สึกในใจเนาะมีความรู้สึกในใจอยากจะบอกอะไรคุณตาไหมลูก อยากบอกอะไรอีกไหม อ่ะอยากบอกว่าอะไรอ่ะบอกคุณตาเลยบอกคุณตา
อยากบอกว่าหนูรักตาและหนูจะหาเงินมาให้ตาใช้
อืมหนูรักตาหนูจะหาเงินมาให้ตาใช้โอเคหนูต้องเรียนหนังสือเก่ง หายสี่สิบบอก วันได้เงินมาจากโรงเรียนในวันละเท่าไหร่ สามสิบถึงสี่สิบบาทเขาพ่อบอก เขาว่าเขาพ่อบอก
พ่อบ่พอก็ต้องเอาค่ะ
พ่อพ่อก็ต้องเอาอ่าแล้วเขาช่วยงานคุณย่าไหม
โอ้ย อันล้างถ้วยอยู่ค่ะ ไอ้โฟนล้างถ้วยรอแป๊บย่า
อ่า รอแป๊บรอแล้วรอแล้วรอเล่าหล่อนก็ไม่มาล้าง
ค่ะ รอแล้วรอเรารอแป๊บเอาแป๊บคือโดนแท้คุณยายว่าคือนั่นมาล้างค่ะ
เออ
รอแป๊บอีก
เออรอแบบอีก
รออยู่หันล่ะค่ะรอแป๊บก็รอเอารอลงไป
อ่าส่วนใหญ่เขาทำอะไรเขาเล่นมือถือ หรือเขาเล่นอะไร
ค่ะ ค่ะเล่นมือ
เล่นมือถืออ่านี่นะอันนี้คือย่าบอกแล้วนะพฤติกรรมของโฟนก็คือหนึ่ง เดี๋ยวก็แป๊บสักครู่เดี๋ยวไปตานี่ก่อนแม่ก็ย้ายอ่าทีนี้เราจะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเราได้หรือไม่คะ ได้ค่ะอันนี้ต่อหน้าทั้งผอ.โรงเรียนเพื่อนน้องคุณครูเนี่ยย่าก็อยู่นี่เปลี่ยนได้ไหมลูก เปลี่ยนในที่นี้คือ เปลี่ยนพฤติกรรมแบบ สั่งปุ๊บทำปั๊บ สั่งปุ๊บทำปั๊บนะย่านะอ่าเดี๋ยวจะรอฟังจากหัวหน้าเอว่าของน้องฟูนเนี่ยเปลี่ยนปุ๊บทำปั๊บนะคะรักย่าบอ รักค่ะเอากอดคุณย่าหน่อยสิ อืมอันนี้แสดงความรักกันนะคะนี่เป็นเห็นเห็นแต่ตอนไหนซื้อกับโบจักดอก ก่อนใหม่เลยพี่ก็จะถ่ายรูปไว้เป็น หลักฐานว่าน้องปูนจะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะคุณย่าแบ่งปันแม่กับลูกมันเป็นได้นี่ลูกเนี่ยคุยได้ทุกเรื่องนะหนูเป็นสาวแล้วหนูปรึกษายายได้ทุกเรื่องนะลูกนะโอเคค่ะขอบคุณมากค่ะอ่าจ้ะก็ เก็บเล็กๆน้อยๆเนาะสำหรับคำพูดดีๆที่อยากจะได้
เสียบตูดซ้ายเสียบตูดขวาร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริงๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวข้างในนะร้องเพลงแล้วก็ปรบมือดังๆเพื่อนน่ะยังสายไม่เท่าไหร่นะคะเอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่นะคะ อ่ะไก่ตีปีกพับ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  ว้าโถไก่เป็นตาแซ่บขนาดเลย ไก่ย่างสามสี่ไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผามันจะโดนไม่เสียบอ่ะมันจะโดนไม่เสียบเสียบตูดซ้ายเสียบตูดขวาร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริงๆไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผามันจะโดนไม่เสียบเอ้ามันจะโดนไม่เสียบเสียบตูดซ้ายเสียบตูดขวาร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริงๆเออ เรียนเชิญนะคะท่านเหรัญยิกนะคะท่านผู้ช่วยนะคะผู้ช่วยจอยได้มอบของรางวัลขนมขนมมาแจกเด็กๆโอ้โหเด็กพระบาทเก่งมากเลยทีนี้สามครั้ง สี่ครั้ง ปรบมือแบบเยาวชนสามสี่ คุณครูสอนมาแบบนี้ไงคะเยี่ยมมากเลย เด็กๆเนี่ยโอ้กล้าแสดงออกมากเลยค่ะ ทางอาจารย์โอ้ได้สอนได้ดีมากเลยนะคะป สี่นี่มาทุกคนไหมคะ